สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ วันจันทร์ ที่สดใสวันจันทร์ของกระต่ายและวันจันทร์ วันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันนะคะ แต่ตื่นเช้าเช้าเรา ต้องมาดูแลสุขภาพเรานะคะ ตื่นเช้าเช้า ดื่มชาค่ะ ชานี่เป็นชาผลไม้รวม นะคะของ Bio อย่าลืมดื่มชา เราจะมาดีท็อกร่างกายเรานะคะ ดื่มชาผลไม้ชื่นใจค่ะ ดีต่อสุขภาพ แล้วบางคน อันนี้ก็มะนาว น้ำอุ่นๆมะนาวนะคะ จะทำให้ชุ่มชื่น ชุ่มคอแล้วก็ จะใส่น้ำผึ้งลงไปก็ได้นะคะ สูตรดีท็อก วันนี้เราจะมาดีท็อกร่างกายเราด้วย ทำทุกวันค่ะ ดีต่อร่างกายเราก็จะใส่น้ำผึ้งลงไปสักช้อนชาก็ได้นะคะ เป็นโย เกิร์ตกินกับน้ำผึ้ง อันนี้จะ เช้าๆนะคะสูตรดีท็อกจะได้ผล 100%ค่ะ ไม่ถึง 10-15 นาที ก็จะเข้าห้องน้ำเลยนะคะทำให้ร่างกายเรา หุ่นฟอหล่อเฟี้ยว ทำให้ร่างกายเราเบานะคะทำบางคน แต่ โยเกิร์ตอันนี้สูตร นาจู อันนี้สูตรโยเกิดจากธรรมชาติค่ะ ธรรมชาตินี่ดีมากนะคะ ของ อย่างชานี่ก็จะเป็นชา ที่จากทำ Bio ก็คือธรรมชาตินะคะ ที่นี่ อย่างแล้วก็เราก็จะมาใส่ ชามะนาวก็ได้นะคะ ชามะนาว มะนาวนี่ก็เป็นของ Bio นะคะ ใส่มะนาวลงไปก็ได้นะคะ จะให้ดีท็อกเร็วมาก แต่ โย กินโยเกิร์ต แค่ ตอนเช้าๆค่ะ กับน้ำชานะคะ แล้วบางคนนะแต่อันนี้สูตรไอ้ธรรมชาตินี้มันจะออกเปรี้ยวๆ แล้วเราอยากจะเติม น้ำผึ้งลงไปก็ได้นะคะสัก เราเติมน้ำผึ้งลงไป กินง่ายๆค่ะเติมน้ำผึ้งลงไปในโยเกิร์ตเลยนะคะ มันจะทำให้ร่างกายเราแข็งแรง ดีท็อก ชอบมากเลยน้ำผึ้ง ไม่ชอบกินน้ำตาลค่ะ ไม่ชอบน้ำตาล Vivi ชอบ น้ำผึ้งทำกับข้าวบางที ผัดเห็ดน้ำผึ้งหอมจะตายทำอะไรก็ต้องเหยาะน้ำผึ้งลงไปนี้ น้ำตาลก็ใช้อยู่แต่ มันจะอร่อยมากเลยค่ะ นี่สูตรดีท็อกนะคะ ง่ายๆค่ะทุกเช้า จะครึ่งบางคนจะครึ่ง อันนี้อยู่ได้นานเลยนะคะ หอมมากน้ำผึ้ง จะเป็น เทจะเป็นชาผลไม้ก็ดีนะคะ ชาร้อนๆอุ่นๆ ตื่นเช้าๆมา ร่างกายไม่ใช่พรุ่งนี้ก็จะหนาวแล้วเหรออันนี้ทำให้ร่างกายเราอบอุ่น นะคะ แล้วก็สูตร จะเป็นน้ำมะนาวอุ่นๆเติมน้ำผึ้งลงไป ได้หมดค่ะทำ ผสมผสานกันได้หมดนะคะอันนี้ก็ Vivi จะกินทุกวัน หอม หอมน้ำผึ้ง กับโยเกิร์ต โยเกิร์ตนี้ถ้า ทานเพียวๆมันก็จะออกเปรี้ยวๆมันเพราะว่ามันเป็นรสธรรมชาติไม่มีน้ำตาลไม่มีอะไรเลยนะคะ ชอบค่ะ เราดูแลสุขภาพเราดีนะคะจาก ผลไม้ แล้วก็ร่างกายเราก็ระบบภายในมันก็จะ ดีท็อกทำให้ตัวเบา นะคะไม่อึดอัดยืดยาด พยายาม หลีก เลี่ยงพวกเนื้อสัตว์พวกมันๆนะคะ อันนี้ถ้าเรากินพวกมันๆลงไปมันจะรู้สึกอึดอัดยืดยาดไม่กระปี้กระเป๋านะคะ สูตรนี้นำไปใช้ได้นะคะ สูตรลับแต่ไม่ลับนะคะดื่มน้ำชา ชามะนาว เอาสดๆเลยนะคะ แต่จะเป็นของ Bio นะคะ Bio นี้ บ้านเฮากับว่าสูตร ธรรมชาติบ้านเราปลูกเองได้ค่ะ มะขามมะนาวทำได้หมดถ้าเป็นอยู่บ้านเรานะคะ ทำตอนนี้เขาก็มีพวกใบหม่อนชาใบหม่อนอะไรบ้านเรา สุดยอดค่ะ ค่ะเดี๋ยวพอทานเสร็จอีกสัก15 นาที เราก็จะดีท็อกก็จะเข้าห้องน้ำโดยอัตโนมัตินะคะ สำหรับ คนอยากหุ่นดี คนอยากหุ่นดีอยากตัวเบาอยากสุขภาพแข็งแรง อย่าลืมลองทำดูค่ะทุกเช้านะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะ ไปออกกำลังกาย หรือว่าก่อนหลังออกกำลังกายนะ25 นาทีเราก็จะ รู้สึกว่า มันดีมากเลยมันดีท็อก ร่างกายแล้วก็เข้าห้องน้ำ ทำให้สบายตัวนะคะ ตัวเบาค่ะ นะคะแล้วก็ไม่มีไขมัน ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ Vivi หน่อยนะคะ กดเข้าไปดูค่ะพิมพ์คำว่า ตัว V ตัว I ตัว V ตัว I สองคำแล้วก็ พิมพ์ไทยสวิส ช่อง Vivi ไทยสวิสนะคะ บ๊ายบาย แลกเปลี่ยนความรู้กันนะคะ อันนี้สุขภาพจริงๆนะคะสำหรับคนชอบ ร่างกาย slim light นะคะดีท็อกทุกเช้า เข้าห้องน้ำโดยอัตโนมัติ หุ่นดีมากนะคะ clean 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 ไม่ชอบไขมันชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ สูตรของ Vivi นะคะ น้ำชาอุ้ยน้ำผึ้ง น้ำชอบมากน้ำผึ้งเลย ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ Vivi หน่อยนะคะลองไปทำดูค่ะ เห็นผล แล้วก็ไม่มี เห็นผล 100% ไม่มีผลข้างเคียงสบายใจ ทานดื่มกินพวก ของ Bio สูตรธรรมชาตินี่ ไม่ชอบสารเคมีนะคะก็เลย Bio ก็คือสูตรธรรมชาติ อาหารที่ไม่ต้องมีสารเคมีเยอะ มันจะไปสะสมในร่างกายเรานะคะ บ๊ายบาย ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ ให้กันแน่เด้อค่ะอย่าเบิ่งซื่อๆได้นี่ <laughs> ค่ะทานตอนเช้า บางคนทานน้ำชาตอนเย็นมันก็ได้นะคะตอนเย็นแต่ว่าส่วนมาก Vivi ตื่นตอนเช้าแล้วหลังจากนั้น25 นาทีมันเราก็ ออกกำลังกายหลังจากออกกำลังกายแล้วก็เข้าห้องน้ำมันก็จะสบายตัวขึ้น มันก็ดีท็อกเอา ของเสียๆในร่างกายเราออกไปนะคะ ได้ผล 100% บ๊ายบายค่ะ